ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ พบกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค หลังจากที่เมื่อวานคุณหมอปราณีปวีณชนา จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น โรงพยาบาลมนารมอธิบายให้เราฟังถึงประเภทและอาการของโรควิตกกังวล ว่าสามารถมีได้ทั้งอาการทางด้านอารมณ์ ก็คือกระสับกระส่าย ไม่มีสมาธิ ร่วมกับอาการทางกาย เช่น ปวดกล้ามเนื้อ เกร็ง หายใจไม่อิ่ม คมตาหลับยาก หรือใจสั่นเป็นต้นนะครับช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกลงไปอีกถึงสาเหตุและการรักษาของโรควิตกกังวลกันครับ
จะพบว่าในคนที่เป็นโรควิตกกังวล เมื่อซักประวัติกลับไปแล้ว ก็พบว่ามักจะมีคนในครอบครัวที่มีอาการคล้ายๆกัน
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
คุณผู้ชมครับเกือบ1 ใน 3 ของประชากรโลกกำลังป่วยเป็นโรควิตกกังวลชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับแต่สาเหตุจะเกิดจากอะไรบ้างนั้นเราไปฟังจากคุณหมอกันต่อดีกว่านะครับ
สาเหตุของโรควิตกกังวลเกิดจากหลายส่วนร่วมกันนะคะ อย่างแรกเนี่ยมีการศึกษาทดลองพบว่าคนที่เป็นโรควิตกกังวลจะมีการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้เกิดอาการตื่นตัวพร้อมที่จะหนีเนี่ยมีการทำงานของระบบนี้มากกว่าคนปกติทั่วไป สาเหตุอย่างที่ 2 คนที่เป็นโรควิตกกังวล จะมีการทำงานของสารสื่อประสาทบางอย่างในสมองที่ทำงานเสียสมดุล มีสารสื่อประสาทในอัตราส่วนที่ผิดปกติไป ส่วนที่ 3 โครงสร้างหรือการทำงานสมองของคนที่เป็นโรควิตกกังวล จะมีความแตกต่างจากคนทั่วไป อย่างที่ 4 เป็นปัจจัยด้านพันธุกรรม จะพบว่าในคนที่เป็นโรควิตกกังวล เมื่อซักประวัติกลับไปแล้ว ก็พบว่ามักจะมีคนในครอบครัวที่มีอาการคล้ายๆกัน การรักษาโรควิตกกังวลประกอบด้วยหลายส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือส่วนของยาซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน เนื่องจากว่าโรควิตกกังวลเนี่ยเกิดจากการทำงานของสารเคมีในสมองหรือว่าสารสื่อประสาท มีการทำงานที่เสียสมดุลไป มีการทำงานของสารเคมีที่แปรปรวน ดังนั้นยาที่ทานเพื่อช่วยลดภาวะวิตกกังวลตรงนี้ จะเข้าไปช่วยปรับสารเคมีให้กลับมาอยู่ในสมดุล เมื่อรักษาด้วยการกินยาและการทำจิตบำบัดแบบ CBT แล้วนั้น โอกาสที่จะหายขาดก็จะมีโอกาสหายขาดได้ แต่ว่าทางนี้แล้วนี่อาจจะขึ้นอยู่กับชนิดของโรควิตกกังวล ความรุนแรงของโรคที่เป็นในตอนแรก สิ่งแวดล้อม คนรอบข้าง แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ ผลเสียที่ตามมาจากโรควิตกกังวล เมื่อคนเราวิตกกังวลมากๆ ก็จะทำให้เสียสมาธิ ซึ่งสมาธิเป็นจุดเริ่มต้นของการทำกิจวัตรประจำวัน อย่างที่ 2 คือเสียสุขภาพ อย่างที่ 3 ทำให้เสียความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน อย่างที่ 4 ทำให้เสียสัมพันธภาพกับคนรอบข้าง ก็จะไม่สามารถสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่น ไม่พูดคุยกับคนอื่น อย่างที่ 5 ทำให้เสียโอกาสในชีวิตไป หรือบางคนที่มีอาการวิตกกังวลแล้วมีอาการทางกายร่วมด้วย ก็อาจจะต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล ทำให้ไม่สามารถทำงานหรือว่าเรียนได้อย่างเต็มที่
ความกังวลนี่อันตรายเอาเรื่องเลยนะครับ บางครั้งเล่นเอานอนไม่ได้กันเลยทีเดียว แต่วันนี้เรามีทริคง่ายๆ เพื่อให้คุณผ่อนคลายความกังวลก่อนนอนมาฝากกันนะครับ เพียงคุณหาน้ำมันหอมระเหยกลิ่นลาเวนเดอร์ มาพรมหรือฉีดในห้องก่อนที่จะเข้านอน ซึ่งจากการวิจัยและทดลองที่คลินิกทันตกรรมในกรีซพบว่าคนไข้ที่ไปหาหมอฟัน มีอาการเครียดลดลง เมื่อรอคุณหมอในห้องที่มีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์นะครับส่วนพรุ่งนี้ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค จะพาไปรู้จักกับโรคอะไรอีกนั้น ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ